สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาอัปเดต ให้ดูกันนะคะว่าหอย ลูกหอยเชอรี่นะคะที่เรา ปล่อยลงบ่อขุน เขาเรียกอะไร อ่า หลังจากที่เอาเราอนุบาลแล้วนะคะแล้วก็พอหอยเขาแข็งแรง เราก็จะเอาลงบ่อใหญ่นะคะ อันนี้จะเป็นบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ อันนี้จะเอาใส่วง วงปูนนะคะก็จะย้ายมา อยู่ บ่อใหญ่นะคะ ตั้งแต่ย้ายมาอยู่บ่อใหญ่นะคะจะไข่เยอะมากแล้วก็ยาวด้วย ไข่ใหญ่ด้วยนะคะ ค่ะอันนี้ข้างๆนะคะข้างๆกันเลยนี่ค่ะ นี่ อันนี้จะเป็น ลูกหอยเชอรี่นะคะนี่ค่ะ นี่ ประมาณนี้เลย นี่นะคะ บ้านจะอยู่ริมถนนนะคะเวลาอาจจะได้ยินเสียงรถดังมาก นี่นะคะในบ่อก็จะมีผักบุ้ง ผักตบชวา นะคะแล้วก็แหนแดงแล้วก็ดอกจอกนะคะ เอาใส่ไว้ให้นะคะนี่ค่ะ นี่เลยนี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้เลย หอยโตไวมากเลยนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่ นี่นะคะ ร่วงแล้วร่วงแล้ว จึ๊บจึ๊บจึ๊บ นี่ค่ะ นี่ ตัวก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นกันนะคะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นสวนสวนของแม่นะคะแม่ปลูกมะระ นี่ค่ะกำลังออกเลย นี่ค่ะ มาแย่งพื้นที่ในบ้านแม่นะคะ นี่ค่ะตำลึงเราก็ปลูกเองค่ะ นี่ค่ะ ผักสวนครัวค่ะ อันนี้แมวค่ะแมวข้างบ้าน อันนี้เราจะปลูกแหนแดงนะคะเราเพาะแหนแดงด้วยเอาไว้ให้หอยกินนะคะ ค่ะแล้วก็อันนี้ก็เป็นแหนแดงเหมือนกันนี่ค่ะ นี่อันนี้มะเขือ มะเขือพวงค่ะมะเขือแม่ นะคะนี่ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ นี่นะคะ จะบอกว่าตั้งแต่ย้ายมาลงบ่อใหญ่นี่โตไวมาก เราจะให้ดู น้องหอยน้องหอยน้องหอย อันนี้ อันนี้นะคะ จะเป็น ตัวเมีย ตัวเมียตูดจะดำนะคะ เดี๋ยวนะ ก่อนถ่ายเราลืมเอาใบตำลึงมาให้เนาะ จะได้เห็น ชัดๆเวลาน้องมาอยู่กันเป็นก้อน เนี่ยค่ะ อืม ตัวเท่านี้แล้วนะ แล้วก็ ไหว นี่ค่ะ นี่ เห็นไหมคะ ตัวเท่านี้แล้ว โอ้โห เสียงธรรมชาติมาก เสียงธรรมชาติจริงๆนะคะ นี่ค่ะ อืม จึ๊บจึ๊บจึ๊บ นี่ค่ะ อุ้ย อันนี้อะไร อันนี้หอยไม่ได้รับเชิญนะคะ เก็บทิ้งเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ไม่ได้รับเชิญนะคะ นี่นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นนี่กินใบผักบุ้งนะคะ เหมือนจะมีตัวเมียเยอะมากเลย อ่า อันนี้จะเป็นสวนของแม่นะคะ จะมีต้นกล้วย อันนี้กล้วยไข่ค่ะ ออกลูกแล้วค่ะ อันนี้จะเป็น อันนี้กล้วย กล้วยน้ำว้าค่ะ หวีใหญ่มาก แต่ยังไม่ออกหวีค่ะ อันนี้จะเป็นต้นกล้วย กล้วยหอม ถ้าจำไม่ผิดนะ นี่ค่ะ น้อยหน่าก็มีนะคะ อันนี้เดี๋ยว เราจะพาไปดู ที่ที่เรา ทำการ ฟักไข่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ไข่ที่เราเก็บมาแล้วนะคะ นี่ค่ะเก็บมาแล้วเราจะมาตากให้แห้งก่อนนะคะเมื่อคืนฝนตกค่ะต้องเก็บแต่เช้า นี่ค่ะ อันนี้ก็เวลาเก็บมาแล้วตากลมไว้สองวันนะคะเราก็จะมาห่อ ห่อใส่กล่องกระดาษห่อกระดาษทิชชู่นะคะใส่กล่องไว้แบบนี้เลย นะคะ ค่ะนี่อันนี้คือที่เรา กล่องไม่พอใส่นะคะ แล้วก็ที่ใกล้จะฟักแล้วเราก็จะมาใส่ในนี้ นะคะ อันนี้ที่มีน้อยๆนี่คือช้อนไปลง บ่อนู้นนะคะกระมังนู้น นี่ค่ะ นี่ นี่นะคะนี่ค่ะ นี่ เห็นไหมคะ กำลังฟักนะคะ ทดลองสองอย่างเลยนะคะห่อกระดาษทิชชู่ด้วยแล้วก็ เอาใส่ตะแกรงไว้แบบนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เห็นหอยเชอรี่ไหมคะ ลูกหอยเชอรี่ของเรา นี่นะคะนี่ก็ใกล้จะฟักแล้ว นี่ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ พอหอย เกาะ ขอบกระมังนะคะ เราก็จะช้อน ช้อนหอยนะคะมาใส่ในนี้นี่ค่ะ อันนี้เราจะใส่ออกซิเจนให้ด้วยนะคะ เพราะว่าที่นี่ อากาศร้อนมากเลยที่นี่ลพบุรีค่ะ อากาศร้อนมาก นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้เลย นี่ค่ะ เราก็จะอนุบาลน้องไว้ก่อนนะคะสักสองอาทิตย์ ถ้าเกิดว่าน้องแข็งแรงแล้วเราก็จะลงบ่อใหญ่เมื่อกี้เลย นี่ค่ะ ในในกระมังนะคะเราก็จะใส่สาหร่าย เอาไว้ให้น้องกินนะคะ อันนี้พอเรา ดูเสร็จแล้วเราก็จะปิด ทำตะข่ายนะคะปิดครอบไว้แบบนี้เลย นะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน แล้วก็จะปิดไว้กันยุงนะคะ นี่ค่ะกันยุงข้าว ค่ะวันนี้ก็ ขอ เพียงแค่นี้แล้วกันนะคะ เอาไว้ มีอัปเดต เพิ่มเติมแล้วจะมาลงไว้ให้ดูกันนะคะ มือใหม่หัดเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะคะ ยังไงฝากติดตามกันด้วยค่ะ